สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูอีฟนะคะ ไหนใครจำชื่อคุณครูได้แล้ว ยกมือขึ้นเร็ว อ่าจำชื่อได้แล้วใช่ไหมลูก แล้วไหนใครคิดถึงคุณครูบ้าง ยกมือขึ้นนะคะคุณครูก็คิดถึงเด็กๆนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้พบกันนะลูก เราก็เรียนในคลิปออนไลน์ที่คุณครูทำนะคะ ทำกันก่อนนะ ไหนงานที่คุณครูให้ทำหรือแบบฝึกหัด คนไหนที่ทำไม่ได้มีไหมลูก ยกมือเลย นี่ถ้าใครทำไม่ได้นะคะ ก็ส่งไลน์นะคะ มาบอกคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ส่วนคนไหนที่ทำได้แล้วก็เยี่ยมมาก ให้สองนิ้วเลย เป็นคนเก่งแล้วนะคะ ก็พยายามทำ มันอาจจะมีง่ายมียากนะลูก ก็พยายามทำนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดง่ายๆให้เด็กๆได้ทำอีกนะคะ เด็กๆพร้อมไหมลูก อ่าค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมหยิบหนังสือนะคะ เล่มเตรียมความพร้อมนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะลูก โอเค เตรียมความพร้อมนะคะ เล่มสามนะคะ เล่มออกสีส้มๆนะลูก หยิบมานะคะ แล้วเราก็เปิดไปนะคะ เปิดหนังสือหน้าสามขึ้นมานะคะ ดูซิลูกมีรูปภาพอะไรบ้าง ภาพแรกนะคะ เด็กเล่นโรลเลอร์เบลด ต่อไปเด็กอ่านหนังสือ ต่อไปค่ะ เด็กเล่นไม้บล็อก ต่อไป เด็กกำลังรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆกำลังปั่นจักรยาน ต่อไปนะคะ เด็กๆเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบกิจกรรมที่ทำภายในบ้าน เรามาดูภาพที่เป็นกิจกรรมที่ทำภายในบ้านก่อน อันไหนเอ่ย ทำพร้อมกับคุณครูได้เลยนะลูก อ่า อันแรกอะไรลูก เด็กอ่านหนังสือนะคะ วงกลมลงไปอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กเล่นไม้บล็อกนะคะ วงกลม เก่งมากลูก ต่อไปค่ะ เด็กรับประทานอาหาร วงกลมเลย ต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำนอกบ้านนะลูก อ่า ภาพแรกก็จะเป็นเด็กเล่นโรลเลอร์เบดนะคะ ขีดทับ ต่อไปค่ะ เด็กปั่นจักรยาน ต่อไปอันสุดท้ายอะไรคะ เด็กเล่นเครื่องเล่นสนามนะลูก อ่า ไหนใครทำถูก เก่งมากค่ะ ทำหน้านี้เสร็จแล้วก็มีอีกหนึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวรอคุณครูเปลี่ยนหน้าก่อน อ่า หน้าต่อไปเป็นหน้าที่สี่นะคะ หน้าที่สี่นะคะ ก็จะเป็นภาพเด็กกำลังอยู่ที่สวนดอกไม้นะคะ น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ จะมีอยู่กับคุณตานะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆ แล้วก็มีอะไรอีก สุนัขนะคะ แล้วก็มีผึ้งผีเสื้อมากมายเลยนะคะ อ่า เด็กๆดูซิว่ามีภาพที่อยู่นอกกรอบเนี่ยมีอะไรบ้างลูก ภาพแรก ภาพนี้ภาพอะไร ภาพอะไร ไอศครีมนะคะ อันนี้ล่ะลูก อมยิ้ม อันนี้ล่ะ ป๊อปคอร์น ต่อไปอันนี้ ผีเสื้อนะคะ ต่อไปอะไรลูก ผึ้งค่ะ ต่อไป นกค่ะ เก่งมากค่ะ เขาถามมีคำถามแล้วนะคะ คำถามถามว่าลากเส้นโยงภาพที่เหมือนกับภาพที่กำหนดให้ ก็คือให้นักเรียนโยงภาพที่เหมือนกันนะคะ โยงเข้าเข้าไปหากันเลยนะคะ ใช้ดินสอโยงนะลูก อ่ะ เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ ภาพแรกก็คือไอศครีมนะคะ เหมือนกับภาพไหนลูก ที่อยู่ในรูปเนี่ย ก็คือเหมือนกับภาพนี้ นี่เลย อ่า เอาใหม่มันไม่สวย ยกมานี้ โอเค นะคะ ถูกต้องไหมลูก ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ทำตามที่คุณครูบอกเลยนะลูก ต่อไปเป็นภาพ อมยิ้มนะคะ อมยิ้มอยู่ตรงไหนที่เหมือนกัน เจอยังลูก เจอแล้วโยงมานี่ เก่งมากค่ะ ต่อไป ภาพต่อไปภาพอะไรคะ ป๊อปคอร์นนะคะ ก็โยงมาอยู่กับคุณตา นี่ อ่า คุณครูทำให้ดูแค่ สามภาพนะคะ ส่วนภาพด้านล่างก็คือผีเสื้อผึ้งแล้วก็นกให้เด็กๆ โยงไปหาภาพที่เหมือนกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอ เปลี่ยน แป๊บนึงนะลูก อ่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหม นะคะ ทำได้ ทำเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆส่งภาพหรือวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูอีฟนะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ส่งทางไลน์กลุ่มให้คุณครูโดนัทด้วยนะลูก แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอ ยิ้มให้กันเสมอโบกมือบายบาย พบเธอด้วยรอยยิ้ม พบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือบายบาย อ่า วันนี้ จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะลูก สวัสดีค่ะ